สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเราชาวพลศึกษาชั้นปีที่ 2 หมู่เรียนที่ 2 ผมนายปิยพงศ์กองแพงครับ
ดิฉันนางสาวนริศราแสงทองค่ะ
กับผมนายเมธาสิทธิ์วุฒิพันธ์ครับ
ครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนโค้ชวอลเลย์บอลหญิง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมากันครับ
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาให้อาจารย์แนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุพจน์ประกอบพรหมนะครับ อาจารย์สาขาวิชาพละศึกษานะครับ คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับ ผมเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอลทีมหญิงของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับ
ค่ะ อาจารย์เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนมานานหรือยังคะ
ก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ตัวอาจารย์เองนี่ไม่ได้เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลตั้งแต่เริ่ม ตัวอาจารย์เองเป็นนักกีฬาฟุตบอลครับ แต่ทีนี้ด้วยความที่ได้มาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาเนาะอาจารย์อาร์ตผู้ฝึกสอนหลัก ผู้ฝึกสอนทีมหญิงของมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยก็ได้ชักชวนให้อาจารย์ได้เข้าไปอยู่ในทีมวอลเลย์บอลหญิงของมหาวิทยาลัย ก็มีโอกาสได้ไปช่วยผู้ฝึกสอนหลักคืออาจารย์อาร์ตเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 2 ปีละประมาณ 2 ปีแล้วครับที่ได้มาอยู่ในทีมวอลเลย์บอลหญิงครับผม
ค่ะ เราจะมาเริ่มถามคำถามแรกเลยนะคะ
ครับผม
คำถามแรกนะคะ บทบาทและแนวคิดในการเป็นโค้ชค่ะ อาจารย์คิดว่าลักษณะของโค้ชที่ดีควรมีลักษณะอย่างไรบ้างคะ
สำหรับตัวอาจารย์เองก่อนเลยนะครับ ที่ยึดถือตั้งแต่ที่ใช้ในการเป็นครูด้วยเป็นอาจารย์ด้วย หรือเป็นผู้สอนกีฬาอื่นก่อนที่จะมาอยู่ในทีมวอลเลย์บอลด้วยนะครับสำหรับครูแล้วเนี่ยการเป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ยครับเป็นคุณลักษณะที่ดีของผู้ฝึกสอนหรือโค้ชที่ตัวอาจารย์เองยึดถือมาโดยตลอดเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งด้านระเบียบวินัยนะครับ หรือการใช้ชีวิตหรือการฝึกซ้อมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ครูหรืออาจารย์เนี่ยยึดถือในการเป็นโค้ชมาโดยตลอดนะครับลำดับต่อไปจะต้องมีความเชี่ยวชาญเนาะมีความรู้ความเชี่ยวชาญในชนิดกีฬานั้นๆนะครับ เพื่อที่จะได้ฝึกซ้อมหรือสอนนักกีฬาแก้ไขนักกีฬาของเราได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับต่อไปอาจจะมีการเพิ่มพูนความรู้หมั่นหาความรู้ให้ตัวเองอยู่เสมอเพื่อมาพัฒนาทีมนะครับ แล้วก็อาจจะมีความยุติธรรม มีระเบียบวินัยต่อตนเองนะครับการเป็นโค้ชต้องมาก่อนกับที่หลังมาเตรียมแผนการฝึกซ้อมนะครับ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะครับเป็นโค้ชจะต้องตั้งเป้าหมายให้กับทีมได้มองเห็นไม่ใช่ซ้อมไปวันๆนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคุณลักษณะที่ดีของโค้ชก็ประมาณนี้ครับผม
และอาจารย์คิดว่าอาจารย์พยายามพัฒนาตัวเองด้านนี้อย่างไรบ้างคะในเมื่ออาจารย์ไม่ใช่นักกีฬาวอลเลย์บอล
อย่างที่บอกนะครับ ตัวครูเองไม่ได้เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลตั้งแต่เริ่มนะครับถูกชักชวนโดยอาจารย์อาร์ตเนาะที่เข้ามาอยู่ในทีมด้วยความที่เราไม่เชี่ยวชาญอาจารย์ก็จะมี โอกาสในการเข้าอบรมใน โอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นอบรมวอลเลย์บอลผู้สอนกีฬาวอลเลย์บอลของกรมศึกษานะครับในระดับต่างๆเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถแล้วก็ทักษะกีฬาแบบฝึกต่างๆเพื่อให้อาจารย์เนี่ยมีความรู้ความเชี่ยวชาญเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะอบรมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อมาพัฒนาสมรรถภาพร่างกายให้กับนักกีฬาในทีมเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจารย์จะหมั่นประเมินตนเองอยู่เสมอว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันโอเคไหมหรือว่าเราผิดพลาดยังไงจะได้มาแก้ไขที่ตัวเราด้วยนะครับเพื่อที่จะ พัฒนานักกีฬาส่งเสริมให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงของเราเนี่ยพัฒนา ในระดับต่อๆไปครับ
ค่ะเริ่มคำถามต่อไปกันเลยนะคะ เรื่องการสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์กับนักกีฬาค่ะอาจารย์คิดว่าการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพในทีมมีองค์ประกอบที่สำคัญอย่างไรบ้างคะ
สำหรับครูแล้วเนี่ย การสื่อสารนะครับมีความสำคัญจริงๆสำหรับอาจารย์คือความชัดเจนครับภายในทีมเนี่ย จะต้องมีเป้าหมายเดียวกันก่อนเราจะต้องวางเป้าหมายให้ชัดเจนว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมีเป้าหมายอะไรวางเป้าหมายร่วมกันให้ชัดเจนนะครับการสื่อสารต่างๆการพูดคุยความสม่ำเสมอในการพูดคุยการวางตัวของ การวางตัวภายในทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชเป็น นักกีฬาพี่น้องนะครับต้องสื่อสารพูดคุยกัน มีหลังจากฝึกซ้อมหรือ นอกจากเวลาฝึกซ้อมนอกสนามมี feedback ซึ่งกันและกันมีการปรับปรุงสื่อสารพูดคุยกันอยู่ตลอดว่าวันนี้การฝึกซ้อมเป็นยังไงควรปรับปรุงตรงไหนโค้ชมีการสื่อสารไปหานักกีฬาว่าวันนี้ทำตรงนี้ดีนะตรงนี้ไม่ดีควรแก้ไข เราจะได้ ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดครับผม
ครับ คำถามต่อไปนะครับ หมวดหมู่การพัฒนานักกีฬาและการสร้างทีมที่แข็งแรงนะครับคำถามนะครับ อาจารย์ สร้างแรงจูงใจ ให้นักกีฬารักษาความมุ่งมั่นได้อย่างไรครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ทีมแพ้หรือผลงานไม่ดีครับ
ก็เอาจริงๆแล้วเวลาที่ทีมแพ้เนี่ยนะหรือผลงานไม่ดีเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรดีสักอย่างหรอกภายในทีมก็อาจจะดิ่งได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทีมมันก็ต้องก้าวต่อไปเนาะเวลาที่ทีมแพ้เนี่ย เราอาจจะพูดในเชิงบวกนะครับอย่างเช่นเราอาจจะพูดในความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเนาะว่าเอ้ยวันนี้เนี่ยเราทำสำเร็จในก้าวเล็กๆนะ อะไรที่เราทำสำเร็จมันอาจจะทีมอาจจะแพ้แต่มันมีสิ่งที่เราทำสำเร็จอย่างเช่นเราวางเป้าหมายว่าเราเจอทีมเก่งเนี่ยเราขอแค่15แต้มแต่เราทำได้เราถือว่า เราทำสำเร็จแล้วนะวันนี้เรา บล็อกได้กี่ทีเสิร์ฟได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่ เป็นความสำเร็จเล็กน้อยอย่างน้อยๆเป็นการปลุกใจแล้วก็อาจจะมีกล่าวตำหนิเล็กๆน้อยๆหรือว่าข้อที่เราทำผิดพลาดภายในการแข่งขันแล้วก็กล่าวเราทำผิดพลาดตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะเพื่อที่จะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็อาจจะมีพูดถึงเป้าหมายในครั้งต่อๆไปที่เฮ้ยตอนนี้เราทำตรงนี้ได้แล้วต่อไปเราต้องทำอะไรต่อให้วันนี้เราแพ้ ครั้งหน้าเราอาจจะดีกว่านี้ก็ได้เพื่อที่อย่างน้อยๆเนี่ย มีทั้งติทั้งชมนะครับเพื่อให้ทีมได้ไปต่อได้นะครับ
ครับสำหรับคำถามในหมวดหมู่ต่อไปนะครับ รูปแบบการฝึกสอนและภาวะความเป็นผู้นำนะครับคำถามนะครับ ในฐานะอาจารย์เป็นผู้นำนะครับทำอย่างไรให้นักกีฬาเชื่อมั่นในตัวอาจารย์ครับผม
อย่างที่บอกนะครับการเป็นโค้ชเราต้องเสียสละทุ่มเทมุ่งมั่นมีวินัยในตนเองก่อนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักกีฬาภายในทีมเราก่อนนะครับ นักกีฬาจะยอมรับในตัวเราได้ในก็ต่อเมื่อเรามีความทุ่มเทมุ่งมั่นทำให้นักกีฬาเห็นนะครับทั้งในและนอกสนามเราต้องรู้จักนักกีฬาทุกคนนะครับไม่ว่า ทั้งในนอกสนามนักกีฬาของเราเนี่ย วันนี้อาจจะฝึกซ้อมดีไม่ดีเนื่องจากอะไรมีปัญหาอะไรเราต้องรู้นักกีฬาของเรานะครับทุกคนเพื่อให้ นักกีฬาของเราเนี่ยมีความสบายใจนู่นนั่นอยู่กับเราเรารู้จักนักกีฬาทุกคนแล้วก็ รูปแบบการฝึกซ้อมต่างๆเนี่ยมีการเตรียมมาเป็นอย่างดีเพื่อให้เกิดการพัฒนาเพื่อให้นักกีฬาเชื่อมั่นในตัวเราว่าเฮ้ยเราสามารถทำให้เขาเก่งขึ้นได้นะทำให้เขาประสบความสำเร็จขึ้นได้นะครับนี่คือ การทำให้นักกีฬามั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเราครับผม
ครับคำถามสุดท้ายนะครับปัญหาและความท้าทายในการเป็นโค้ชเนี่ยอาจารย์น่ะมีวิธีจัดการกับแรงกดดันของตัวเองแล้วก็ของนักกีฬาอย่างไรบ้างครับ
สำหรับวิธีการจัดการแรงกดดันภายในทีมเนาะจริงๆแล้วสำหรับตัวอาจารย์เองเนี่ยแยกเป็น2 part เนาะ1คือก่อนแข่งขัน กับช่วงเวลาแข่งขันนะครับ ก่อนแข่งขันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีการเตรียมความพร้อมที่ดีนะครับสร้างแบบฝึกที่ดีนะครับให้เหมาะสมกับสถานการณ์สร้างสถานการณ์ให้ใกล้เคียงกับสถานการณ์จริงไม่ว่าจะเป็นการ ซ้อมแข่งขันแรงกดดันในการแข่งขันเพื่อ แต้มที่มันบีบ23เท่าอะไรเงี้ยสร้างสถานการณ์ให้ใกล้เคียงกับสถานการณ์จริงเพื่อให้นักกีฬาเนี่ยได้คุ้นเคยกับ สถานการณ์แรงกดดันในการแข่งขันนั้นๆนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ เป็นการเนี่ยฝึกจิตใจควบคุมอารมณ์ทั้งตัวโค้ชเองด้วยนักกีฬาเองด้วยเมื่อถูก แรงกดดันเวลาที่เราแข่งขัน อันนี้คือการเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันนะครับ เตรียมพร้อมทางด้านร่างกายด้วยจิตใจด้วย ร่างกายจะต้องมีความพร้อมนะครับ ทั้งสมรรถภาพร่างกายในทุกๆด้านนะครับ ส่วนเวลาแข่งขันเนี่ย มันคือสถานการณ์จริงเนาะที่เราจะต้องเผชิญนะครับ มันอยู่ที่การควบคุมอารมณ์ ควบคุมสติทั้งโค้ชและนักกีฬานะครับ ว่าเราจะสามารถควบคุมตัวเองได้ดีแค่ไหน บางครั้งเนี่ยเราอาจจะซ้อมรับเสิร์ฟมาดีมาก ซ้อมเสิร์ฟมาดีมาก แต่ในสถานการณ์ที่มันกดดันเนี่ยเวลาบีบๆเนี่ยคุณอาจจะลูกที่คุณเคยทำได้เนี่ยมันอาจจะทำเสียก็ได้ เพราะฉะนั้น การเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันเนี่ยการฝึกซ้อมเนี่ยมันจะส่งผลต่อสถานการณ์ในการแข่งขันนะครับ บางทีถ้านักกีฬาเราทำเสียเสิร์ฟติดเสิร์ฟไรเราอาจจะขอเวลานอก หรือว่ามีการพูดคุยกระตุ้นให้กำลังใจว่าเราทำได้นะ ไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการพูดคุยให้นักกีฬาของเราคลายความกดดันนะครับ แล้วก็ อาจจะมี กระตุ้นหรือมีอะไรอย่างอื่นเป็น เป้าหมายหรือว่าเป็นรางวัลเป็นอะไรให้นักกีฬามีเป้าหมายร่วมกัน หรือว่าผ่อนคลายในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดนะครับ จะได้ควบคุมอารมณ์แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ของการแข่งขันได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ผ่อนคลายแรงกดดันอย่างหนึ่งที่ใช้ในการแข่งขัน แล้วก็ก่อนเตรียมก่อนแข่งขันของทีมเรานะครับ ครับผม
ค่ะสุดท้ายนี้อาจารย์มีคำแนะนำหรือมีอะไรที่อยากจะบอกกับนักกีฬาหรือผู้ที่รับชมคลิปนี้อยู่ไหมคะ
ก็ฝากบอกผู้ที่รับชมคลิปนี้หรือนักกีฬาชนิดกีฬาอื่นนะครับ ฝากติดตาม ทีมวอลเลย์บอลหญิงมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมารวมถึงวอลเลย์บอลทีมชายด้วยเนาะแล้วก็รวมถึง นักกีฬาชนิดกีฬาอื่นของมหาวิทยาลัยเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึงนักกีฬาของทีมเรานะครับ ฝากว่านะครับทักษะที่ดีนะครับ จะทำให้ทีมชนะนะครับ แต่ระเบียบวินัยและความสามัคคีนะครับ จะทำให้ทีมเป็นแชมป์ครับผมฝากด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสัมภาษณ์ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนโค้ช วอลเลย์บอลหญิงมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ พวกเราขอฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับนักกีฬาทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ในการแข่งขันกีฬาสีสวาทเกมที่จะ เกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย